พริกแกงไว้แล้วก็กะปิครับ กะปิหรือเคยภาคใต้นะครับ แกงแบบนี้นะครับข้าวปลาใส่กะปิเขาใส่กะปิ ผมไม่เน้นน้ำมันนะครับเพราะว่าเปลืองน้ำมันถุงหนึ่งก็สี่สิบบาทแล้ว นี่หมูที่หมักไว้ตอนนี้สามวันครับยังแดงอยู่เหมือนเดิมครับ พร้อมลูกเขือ มะเขือมือก็ปิดฝา
สามวันก่อนมีโอกาสไปช่วยงานแต่งงานครับชาวบ้านเขาเชิญทหารไป พอดีเข้ามาในพื้นที่ที่เขาอยู่พอดีนะครับก็ต้องไปรอพอผมก็งงคิดได้ยังไงครับเก็บเงินแต่งเมีย เป็นเรื่องเสียเงินเสียทองจริงนะครับแต่งงานเนี่ย ยุ่งยากเสียเวลาจริง แต่งเสร็จแล้วนะจะต้องมานั่งกลัวเมียอีก ผมก็งงใจจริงๆนะครับผู้ชาย โอ้โชคดีครับผมไม่มีเมียครับ คือไม่มีใครเอาครับพูดง่ายๆ ก็ลองอยู่ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้นะครับ
เมียไม่มีคนรัก ไม่มีใครเอา เพราะว่า จนครับ เติมแต่ชูรสพอครับเพราะเราหมักน้ำตาลแล้วเมื่อวานวันก่อนนะ วันที่เราเข้าป่า กะปิ แกงก็ใส่แล้วนะครับไม่ต้องเพิ่มอะไรอีก กะปินี้สามพันห้าครับ มีคนถามซื้อแล้วไม่ขายครับสามพันห้า ถูกแล้วครับลูกเสือกำลังเหิมครับ กินดีไปกินที่บ้านครับ ถ้าครัวพี่พานก็แบบนี้แหละครับ ผักเผือกหอมๆแล้วไม่ต้องใส่ครับเปลืองแบกมาก็เหี่ยวครับ แบบนี้แหละครับ อยู่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์